สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ทีมงานเพื่อนๆที่เคารพรักท่านฮะ วันนี้มันประเดิมนะฮะรถใหม่จากอู่สงวนศักดิ์นะฮะ คันใหม่ที่มาวิ่งร่วมกับทีมงานเสียระวับบ้านไซนะ เจ้าไมโครก็ทีมงานของพี่แจ็คนะพี่แจ็คเป็นคนขับนะวันนี้ วันนี้ประเดิมงานเที่ยวแรกนะ วันนี้เราก็มาขุดดินนะแถวสวนไผ่นะฮะ พอดีเจ้าของที่ให้ มาขุดความลึกประมาณสามเมตรฮะยาวนะประมาณแปดไร่ฮะทั้งหมด เอาดินเท่าไหร่ก็เอาไป ชั้นล่างสามเมตรก็จะเป็นลูกรังนะฮะ โอ้พี่น้อง สวยสวย ลูกรังสวยมาก เอ่อเขตนี้ก็จะเป็นสวนนะสวนต้นไผ่นะตอนนี้เจ้าของที่ก็ให้ ให้ดินนะ พื้นที่เก่าก็จะเป็นสวนไผ่นะ ตอนนี้ก็เลิกแล้วให้เอาออกให้หมดเลย แล้วก็เอาหน้าดินนะไปถมแกจะทำเป็นสระ เอาไว้เอ่อ ตกปลานะเป็นบ่อตกปลา ฟิชชิ่งฟาร์ม อยู่แถวๆพระโคนชัยนะ แต่ดินที่ขุดมานี่เป็นลูกรังนะหลังลึกไปประมาณสามเมตรนะ
เลย กล้าดีเลย อันนี้ผมเอง ไม่ไม่กล้าที่พร้อมเลย ทำเยอะ ไอ้หอย
ដាក់ลูกรัง
เอ้ย
เรียบร้อย
อ้อยจีนี่
ទៅផ្លូវម្នេះ
ទៅផ្លូវ
អាគឺទៅនេះណាទៀត រត់ទៀតដកខ្លាំងទៅ
ដកដល់វិញរត់ដល់នេះចាចាទៅត្រកណាទុំណាត្រក រត់ដល់ត្រេងរត់ដល់ខ្លួនខ្លួនទៅទៅថ្ងៃ
รถขุดก็จะขุดทำทางนะ เพราะว่าดินตรงนี้จะเป็นแอ่งนะเวลารถวิ่งไปวิ่งมาก็จมฮะจมอย่างเดียวเลย น่าจะไม่รอด ตรงนี้ไหนๆก็เสียเวลาแล้ววันหนึ่งก็ทำทางให้มันเรียบร้อยพรุ่งนี้จะได้วิ่งแบบเต็ม ซูมนะ ดินสวยฮะข้างล่างจะเป็นประมาณสามเมตรจะเป็นลูกรังหมดเลยนะ ก็จะทอยดินทำถนนกันนะฮะก็คันที่สองก็จะเป็น ของทีมงานที่มาจากอู่สงวนศักดิ์นะฮะ ก็สวนนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะฮะ ที่เจ้าของปลูกไว้ หลอกกันแล้วบอกเป็นไผ่ที่ไม่มีหนามอันนี้มันมีหนามด้วยนี่ น่าจะ ไม่ปลูกละ น่าจะขุดออกหมดนะเพราะว่าเขาให้เอาหน้าดินลึกไปประมาณสามเมตรฮะ เป็นป่าไผ่ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้เจ็ดแปดไร่เนี่ย สงสัยต้องเอากลับบ้านบ้างซะแล้ว <laughs> สักกอหนึ่งเนาะ สงสัยเลิกงานต้องเอาไปสักกอหนึ่งนะกลับบ้านไปปลูกที่บ้านนะพี่น้อง เป็นไผ่หลายสายพันธุ์นะแต่ดูดูไปน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันหมดนะ บอกไม่มีหนาม มีหนามด้วยนี่ เนี่ย มันหลอกไม่มีหนามงูนี่ไงหน่อไม้ มันมีหน่อไม้นะครับนี่ เอ๊ะหน่อไม้มีนะนี่ ใครบอกไม่มี กินได้เปล่า ใส่ตอนเย็นใส่ต้อง พิจารณาแล้ว ทำมันมันหายไป <laughs> ดินสวยนะฮะถ้าเอาไปปลูกผักปลูกพืชนี่ เพราะว่ามันร่วนนะมันเป็น เอ่อรากของ เนี่ยรากของไผ่เนี่ยมันทำให้ดินมันร่วนนะเนี่ย มันไม่แน่นปลูกอะไรก็สวยนี่ ถ้าไปปลูกผักปลูกพืชนี่ ดินก็จะเป็นประมาณนี้สีดำ เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นดินนะ clearing ฝั่งนู้นก็มา clearing ฝั่งนี้ต่อนะ clearing ไงตัว ส่วนที่เป็นไผ่อะเอาออกก่อน นี่อุ้ย ชั้นดินโอ้สามชั้นข้างล่างน่าจะเป็นลูกรังนะฮะ วันนี้ก็จะมีรถร่วมทีมงานนะวันนี้มาประมาณห้าหก พรุ่งนี้น่าจะมาประมาณสิบนะฮะ ว่าจะมีเจ้าคุณปูนะ เจ้าฮิตาชินะมาอีกเจ้าหนึ่ง ก็มาวิ่งด้วยกันนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบลากัน ตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ พรุ่งนี้น่าจะวิ่งแบบเต็มรูปแบบนะฮะ วันนี้ก็จะขุดทำทางไปก่อน โอเคนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ